จูนนาตาชาช็อกผู้ต้องหาคดีหมอปลอมฉีดหน้าเสียชีวิตแล้วยันเดินหน้าเอาเรื่องเจ้าของคลินิกทำเป็นคดีตัวอย่าง จูนนาตาชามณีสุวรรณขอเดินหน้าสู้ต่อไม่ยอมถอยเอาเรื่องคลินิกดังที่ปล่อยให้มีหมอปลอมเข้ามาบริการฉีดใบหน้าของตนให้ถึงที่สุดซึ่งตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการส่งหมายเรียกไปถึงเจ้าของคลินิกหากเจ้าของคลินิกไม่ยอมมาตามหมายเรียกก็จะออกหมายจับต่อไป เบื้องต้นดาราสาวจูนนาตาชามณีสุวรรณถึงกับช็อกแพทย์ศัลยกรรมที่รับผิดชอบและประจำที่คลินิกที่เกิดเหตุและต้องรับผิดชอบคดีนี้ได้เสียชีวิตลงแล้วแต่ยังไงซะคดีก็ยังเดินหน้าต่อไปอยู่ดี ด้านดาราสาวจูนนาตาชาได้เปิดเผยว่า ตอนนี้คดีหมอปลอมที่จูนเคยไปแจ้งความจับยังดำเนินคดีอยู่จูนไม่ได้ต้องการดำเนินคดีแค่หมอปลอมหรือเจ้าหน้าที่ในคลินิกอย่างเดียวจูนมองว่าคนที่ต้องรับผิดชอบสูงสุดควรเป็นเจ้าของคลินิกไม่ใช่มาปัดความรับผิดชอบให้หมอปลอมหรือหมอที่ดูแลคลินิกรับผิดชอบเพียงอย่างเดียว ตอนแรกดูเหมือนว่าคดีฟ้องร้องแค่หมอปลอมและหมอที่รับผิดชอบที่คลินิกเท่านั้นซึ่งจูนไม่โอเคเลยบุคคลเหล่านั้นคือปลายเหตุต้นเหตุคือเจ้าของคลินิกที่ปล่อยให้มีหมอปลอมเข้ามาให้บริการกับลูกค้าได้อย่างไร้จรรยาบรรณจริยธรรมมีหรือเปล่าการที่คุณปล่อยให้หมอปลอมเข้ามาฉีดหน้าให้กับลูกค้าเท่ากับคุณเอาเปรียบผู้บริโภคไม่มีสามัญสำนึกต่อสังคม หากเกิดความเสียหายบนใบหน้าของจูนหรือลูกค้าคนอื่นๆคุณจะรับผิดชอบยังไงมันคือการเอาเปรียบลูกค้าชัดเจน เมื่อวันก่อนได้คุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาบอกว่าแพทย์ที่ต้องถูกดำเนินคดีตอนนี้เสียชีวิตแล้วตอนนั้นตกใจมากคิดว่าเป็นหมอปลอมที่ฉีดหน้าให้เราสรุปก็คือหมอประจำคลินิกที่ต้องถูกดำเนินคดีด้วยเสียชีวิต แต่การเสียชีวิตของหมอประจำคลินิกเสียชีวิตก็ไม่ได้แปลว่าคดีจะจบลงทางเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่ายังไงก็จะดำเนินคดีกับเจ้าของคลินิกต่อไป จูนต้องการให้คดีนี้เป็นคดีตัวอย่าง อยากให้คลินิกที่เอารัดเอาเปรียบลูกค้าแบบนี้หายไปจากเมืองไทยปิดไปให้หมดเพราะมันอันตรายต่อผู้บริโภค